นี่ ฝั่งพี่ปิชาเข่าอย่างเดียวฝั่งนี้รับได้หมดนะครับ ข้อเดียวครับแต่ข้อเดียว
เอาแต่หัวซื้อกระสู
แตกครับแตก แตกครับแตกมือเดียวครับ เข่าล้วนๆกับฟรีหมดครับ เอ้าโอ้โหเกือบพลิกเน็ตครับคู่นี้เหลี่ยม เข่ากับเหลี่ยมทุกอย่างครับ ข้อเดียวครับคู่นี้แต่ข้อเดียวครับฝั่งนั้นพี่ปีชาสินทรัพย์นะครับ เข่ามา โอ้โห แต่อีกครับ แต่อีกครับ
ลงพลช่างลงพลชื่ออะไรนะ
Pol silver Pol silver
ตกลง หรือฟิน
เดี๋ยวเขาสู้ไว้มือหน่าเขาเอาสองคน
ฟิน
อยู่ดีได้เล่นอยู่แล้วเขาเตะเส้นสุดท้ายแล้วนี่
ป๋า 11
เอาได้ครับได้ครับได้ครับ ได้ครับโอ้โห
เอาฝั่งโน้นต่อ
พลิกเน็ตมาครับเหลี่ยมเข่าอย่างเดียวครับพลิกเน็ตมาแล้วครับ
บาทเดียว บาทเดียว
อ้าวดีครับดีดี ดีครับดี
อยากเล่นเฉยๆป๋า
โอ้โหเสิร์ฟไม่ข้ามลูกนี้ เสิร์ฟไม่ข้าม พี่ปีชาเป็นคนเสิร์ฟนะครับเสิร์ฟเข่าครับเข่ามาครับ โอ้โห
โอ้ยมันหอดโบเป็นเลยเหรอพี่
แล้วต่อเข่าอย่างเดียวครับเข่าล้วนๆครับ เข่าล้วนๆครับ โอ้โห ต่ออย่างเดียวครับ
วันใหม่ก่อนวันนี้หมดแล้ว หมดโปรโมชั่นแล้ว
อ้าว ได้ครับได้
ไม่ข้ามมันก็มีเขาอยู่แล้วล่ะ
อยู่ครับอยู่อยู่ครับอยู่เอาอยู่ครับอยู่เอาอยู่ครับอยู่ แตกครับตรงนี้แตก ตีนั่งนี่ก่อนพี่ตีสวัสดีครับนั่งนี่ก่อน
สวัสดีครับ
อ่า
วันนี้นะครับผมพาท่านมาดูสนามตะกร้อ
ครับ อ่า
ในแถบวัดพุทธนะครับ
อ่า อ่า
ท่านจะพบกับแมตช์ที่สำคัญนะครับเชิญชมได้ครับ
อ่า
คู่นี้เดิมพันนี่
ไม่มีรางวัลพี่ตีเป็นแต่เงินรางวัลอยู่1,000เนี่ยเงินรางวัลเนี่ย
อ๋อครับเงินรางวัลนะครับ
ครับ
ไม่ที่นี่ไม่มีการพนันนะครับแต่มีแต่เงินรางวัลนะครับ
ครับ ครับฝั่งนู้นเข่าอย่างเดียวครับฝั่งนี้ฟรีหมดครับ
เหรอครับ
ฝั่งนู้นเอาเข่าอย่างเดียวครับเข่าอย่างเดียวครับฝั่งนี้เอาหมดทุกอย่างครับเนี่ย เนี่ยครับเนี่ย ฝั่งนู้นเข่าอย่างเดีย้ว
โอ โหมีเกมการอย่างนี้ด้วยเหรอครับ
นี่พี่ตีดู
เนี่ยผมเพิ่งครั้งแรกเพิ่งมาอะไรเนี่ย ระหว่างขุนเข่าเสื้อแดงนะครับ
อืม
กับ ลูกนี้หยอดสวยงามนะครับ
เข่าล้วนๆเข่าล้วนๆ
เข่าล้วนๆนะครับ
ฝั่งนี้รับได้หมด
แม้แต่ลูกเสิร์ฟเข่าไหม
เสิร์ฟเข่าเหมือนกันเข่าอย่างเดียวครับ
โอ้
ขุนเข่าอย่างเดียวครับ ฝั่งนี้รับได้หมดครับ ฝั่งนี้รับได้หมดครับอ้าว
โอ้ โหเข่าแกนิ่งจริง
คุณเขาส่งให้หน่อยพี่ตีเนี่ย
ครับ
เสื้อแดงเข่าอย่างเดียว
ตอนนี้สกอร์เป็นไงบ้างครับ
10-7 10-7
ยังเซตแรกอยู่นะครับ ใจเย็นใจเย็นพี่ พี่นิ่งนิดนึงเดี๋ยวพี่ได้แน่นอน ไม่อุ้ยไม่พี่อย่าพี่ต้องมั่นใจในตัวเองผมเชียร์พี่ผมเชียร์พี่
ลูกเดียวเกมครับ โอ้เกมเรียบร้อยแล้วครับ เกมเรียบร้อยแล้วครับ
เซตเดียว
ยังต่ออีกเซตหนึ่งอีก
อ๋อต่ออีกเซตหนึ่งครับ